เวลา 13:20 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนมูลนิธิส่งเสริมยุวเกษตรกรไทยพร้อมกันนี้ประธานกรรมการมูลนิธิส่งเสริมยุวเกษตรกรไทยเข้ารับพระราชทานเงินสมทบกองทุนมูลนิธิส่งเสริมยุวเกษตรกรไทย โอกาสนี้ผู้แทนยุวเกษตรกรระดับอุดมศึกษาเข้ารับพระราชทานธงยุวเกษตรกรเสร็จแล้วยุวเกษตรกรเดินธงพร้อมร้องเพลงมัดยุวเกษตรกรสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรกล่าวคำปฏิญาณตน กรมส่งเสริมการเกษตรจัดงานชุมนุมยุวเกษตรกรและที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรระดับประเทศประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 กรกฎาคม 2566 เพื่อแสดงผลการพัฒนาและผลการดำเนินงานของยุวเกษตรกรภายใต้แนวคิด 70 ปียุวเกษตรกรไทยร่วมกำหนดอนาคตเกษตรไทยไปด้วยกันและเพื่อให้ยุวเกษตรกรและที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรเกิดความภาคภูมิใจมีแรงจูงใจในการพัฒนาตนเอง ในส่วนของภาคการเกษตรได้เตรียมความพร้อมให้เด็กและเยาวชนเข้าสู่ภาคการเกษตรในอนาคตโดยงานนี้มียุวเกษตรกรที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมงานจำนวน 470 คน จากนั้นมีพระราชดำรัสเปิดงานชุมนุมยุวเกษตรกรและที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรระดับประเทศประจำปี 2566 ซึ่งได้จัดกิจกรรมและนิทรรศการผลการดำเนินงานยุวเกษตรกรนิทรรศการกลุ่มยุวเกษตรกรต้นแบบกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรและเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานยุวเกษตรกร อาทิกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียนเกษตรศาสตร์อนุสรณ์ชมรมนิสิตเก่าค่ายอาสาพัฒนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อนุสรณ์โรงเรียนบ้านคับพวงจังหวัดนครพนม ปัจจุบันมีพื้นที่กลุ่มยุวเกษตรกรจำนวน 35 โรงเรียนใน 24 จังหวัดส่งผลให้นักเรียนได้รับความรู้ด้านการเกษตรการแปรรูปอาหารมีอาหารรับประทานในโรงเรียนและเรียนรู้การนำเปลือกหอยเชอรี่มาทำเป็นแจกันกิจกรรมของกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนฝ่ายกวางวิทยาคมจังหวัดพะเยา มีโครงการเด่นคือการปลูกผักเชียงดานำมาแปรรูปเป็นชาคุกกี้นอกจากนี้ยังทำโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้านำผลผลิตที่เหลือมาทำแหนมเห็ดเรียนรู้ด้านการเกษตรของกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนได้แก่การปลูกผักปลอดภัยและเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนำผลผลิตที่ได้ส่งจำหน่ายที่ร้านค้าสหกรณ์โรงเรียนช่วยให้นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณภาพปลอดภัยราคาถูกผลผลิตที่เหลือจำหน่ายให้กับชุมชนเป็นต้น กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนโนนกอกวิทยาจังหวัดชัยภูมิเรียนรู้การปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่การปลูกผักปลอดภัยมาตรฐาน GAP ปลูกผักยกแคร่ฝึกการทำการตลาดแบบจับคู่ได้เรียนรู้การทำงานแบบเป็นทีมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนมัธยมท่าแคลงจังหวัดตราดดำเนินกิจกรรมแหล่งเรียนรู้บ้านนกแอ่นกินรังจากอาคารเรียนชั่วคราวที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์โดยนกแอ่นกินรังจะมาทำรังตลอดทั้งปีสามารถเก็บรังมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เช่นซุปรังนกนอกจากนี้ยังมีนิทรรศการการดำเนินงานกลุ่มยุวเกษตรกรในระดับอุดมศึกษาและกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนเช่นการเลี้ยงโคนมเกษตรบางพระการเลี้ยงนกกระทาญี่ปุ่นปลูกเมลอนญี่ปุ่นปลูกไม้ประดับเช่นตะบองเพชร เวลา 17:10 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสะปทุมทรงพระสุรายทรงเจิมเทียนพรรษาสำหรับทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงและพุทธเจดียสถานสำคัญเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 สำหรับกรุงเทพมหานครมีเทียนหล่อใหญ่ 24 ต้น เล็ก 2 ต้น กระจุกยอดเทียนสลัก 34 ต้น และจังหวัดต่างๆมีเทียนหล่อใหญ่ 13 ต้น กระจุกเทียนยอดสลัก 17 ต้น พร้อมด้วยเทียนชนวนและถุงเพลิง เวลา 17:37 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลป์ณบ้านเจ้าพระยาเขตพระนครทรงเปิดนิทรรศการศิลปกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ 68 พรรษาและในโอกาสครบ 30 ปีของการก่อตั้งศูนย์ศิลป์สิรินธร นิทรรศการจัดขึ้นภายใต้แนวคิดมหัศจรรย์กรุงเทพแห่งกาลเวลาจัดแสดงผลงานศิลปะของนายพิชัยนิรันดร์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมประจำปีพุทธศักราช 2546 นายสราวุธดวงจำปาศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประติมากรรมประจำปีพุทธศักราช 2560 ตลอดจนศิลปินระดับชาติศิษย์เก่าศูนย์ศิลป์สิรินธรศิลปินรับเชิญจากประเทศอินเดียและผลงานเดี่ยวของนายสุริยาคูณสวัสดิกูลสถาปนิกศิลปินรวม 68 ชิ้น พร้อมกันนี้ได้พระราชทานภาพพิมพ์ฝีพระหัตถ์ได้แก่ภาพพิมพ์โลหะร่องลึกสีและภาพพิมพ์โลหะร่องลึกขาวดำมาจัดแสดงในการนี้ทรงวาดภาพมังกรบินโดยทรงใช้สีอะคริลิกบนผ้าใบด้วย ทั้งนี้ผลงานศิลปะที่จัดแสดงจะจำหน่ายเพื่อนำรายได้ทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและสมทบกองทุนศูนย์ศิลป์สิรินธรผู้สนใจเข้าชมนิทรรศการได้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ ศูนย์ศิลป์สิรินธรสร้างขึ้นเมื่อปี 2536 ที่โรงเรียนศรีสงครามวิทยา อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ได้รับพระราชทานนาม โดยเป็นศูนย์ศิลปะสำหรับเด็กและเยาวชนสมบูรณ์แบบแห่งแรกของอาเซียน ปัจจุบันผลิตผลงานศิลปะที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับ และได้รับรางวัลทั้งในประเทศและต่างประเทศมาอย่างต่อเนื่อง